ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ มีเรื่องเล่าขานถึงเมืองที่หายไปซึ่งเคยรุ่งเรืองในอดีตว่าด้วยความลับที่ถูกซ่อนไว้ ชาวบ้านหลายรุ่นต่างก็พูดถึงมันด้วยความเคารพและความหวาดกลัวจากการค้นคว้าในห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่ง หนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบแผนที่ลึกลับที่วาดเอาไว้โดยผู้คนในอดีต แผนที่นำพวกเขาไปสู่ที่ตั้งของเมืองที่หายไปนั้นด้วยความหวังและความอยากรู้อยากเห็น พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปตามแผนที่นั้น การเดินทางผ่านป่าลึกและภูเขาหิน ช่างเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่ด้วยความเชื่อมั่นและความร่วมมือ พวกเขาสามารถฝ่าฟันมันไปได้ ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบเมืองที่หายไป ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นเมืองร้างที่ปกคลุมไปด้วยพันธุ์พืชต่างๆ แต่ภายในเมืองนี้ยังคงเต็มไปด้วยสมบัติและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย พวกเขาได้พบกับห้องสมุดที่เก็บความรู้และเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ถูกลืม หลังจากที่พบความลับที่ซ่อนอยู่มานาน พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะเปิดเผยความลับเหล่านี้กับโลกภายนอก หรือเก็บรักษาไว้เป็นความลับต่อไป เพื่อปกป้องมรดกที่มีค่านี้จากการถูกลืมเลือน การผจญภัยครั้งนี้ทิ้งคำถามมากมายไว้ในใจของพวกเขา และเรื่องราวของเมืองที่หายไปก็ยังคงเป็นตำนานที่ยังไม่จบสิ้นต่อไปนั่นเอง